ซีพี เมจิเปิดตัวเครื่องดื่มแนวใหม่ Meiji Probiotic Drink เอาใจ Gen Z ยกทัพนักแสดงซีรีส์กี่หมื่นฟ้าและศิลปิน T-Pop กว่า 10 ชีวิตมาในงาน Meiji Probiotic Drink AHHHROI Summer พร้อมพิสูจน์ความ fresh ใจกลางสยาม นักแสดงสุดฮอตจากซีรีส์กี่หมื่นฟ้านำโดย โทมัส ก้อง อูอูเซฟ ปอติตี แพทจิ และศิลปิน T-Pop กว่า 10 ชีวิต ร่วมเปิดตัวเครื่องดื่มแนวใหม่สไตล์ญี่ปุ่นจาก CP Meiji Meiji Probiotic Drink ที่มาเสิร์ฟความ fresh สุดฟินรับซัมเมอร์ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ Gen Z พร้อมมีเนื้อสัมผัส light เบาบาง สดชื่น ดื่มง่าย พร้อมประโยชน์อัดแน่นจากจุลินทรีย์โปรไบโอติก ในสูตรไม่เติมน้ำตาลและไม่มีไขมัน มาพร้อมกับ 2 รสชาติ รส original และรสเลมอน และเชิญชวนให้มาร่วมพิสูจน์ความสดชื่น สนุกไปกับบรรยากาศซัมเมอร์สไตล์ญี่ปุ่นในงาน Meiji Probiotic Drink AHHHROI Summer ณ สยามสแควร์วัน ในวันที่ 4 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา นอกจากนี้โทมัสก้องและเหล่านักแสดงจากซีรีส์กี่หมื่นฟ้า ศิลปิน T-Pop และอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆ ยังได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน เต็มไปด้วยบรรยากาศสีสันสดใสของซัมเมอร์สไตล์ญี่ปุ่น พร้อมถ่ายรูปสุดชิคคู่กับ Meiji Probiotic Drink ขวดยักษ์ และร่วมชมมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive จากหนุ่มๆวง PROXIE ที่มาสาดความ fresh ดับอุณหภูมิร้อน เพิ่มความสนุกกันที่งาน Meiji Probiotic Drink AHHHROI Summer ที่ล้อมรอบไปด้วยเหล่าแฟนๆ ที่มาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่ง
ครับก็วันนี้ก็สนุกดีครับที่แบบได้มางานได้มาร่วมงานทางเมจิแล้วก็แบบว่าแก๊งกี่หมื่นฟ้าก็มารวมตัวกันครบเลยวันนี้ แล้วก็ไม่ใช่แก๊งกี่หมื่นฟ้ายังเจอแบบวง PROXIE SNS ด้วยครับก็ดีใจครับได้เจอคนเยอะ
แล้วเราก็ได้แบบไปเจอพี่ๆ influ หลายๆคนด้วยครั่บผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ที่สุดท้ายนี้แล้วไม่ใช่แล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับด้วยครับผม
ใช แล้วแบบก่อนลงมานี่คือแบบเราได้ชิมกันมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยแต่ก่อนหน้านี้พี่โทก็ชิมแทนกล้องมาแล้วเพราะกล้องซื้อมาแล้วพี่โทก็บอกให้พี่โทลองชิมดู
ผมชอบเลมอนครับ
ของผมชอบ original ครับเพราะแบบรู้สึกว่าเลมอนมัน กินแล้ว ตาหยีผมรู้สึกว่าแบบผมน่าจะเหมาะกับรส
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
original ใครที่แบบว่าแบบท้องไส้แบบว่าขับถ่ายไม่ค่อยดีก็สามารถซื้อไปได้ครับเพราะว่ามีโปรไบโอติก
โปรไบโอติก3,000
ถึง 3,000 ล้านตัวอยู่ในขวดนี้เลยก็คือ
ล้าน น้องวิ่งเล่น
น้องจะวิ่งเล่นในพุงแล้วก็แบบ พรึด
ครับช่วยเรื่องขับถ่ายครับผม
มาเลย อ๋อก็ช่วงนี้ก็ประเทศไทยช่วงนี้ก็คือหน้าร้อน
ใช่ครับเข้าหน้าร้อนแล้ว
คืออากาศ ร้อนมาก
ใช่ครับ
การที่แบบเรามีเครื่องดื่มดีๆสักชนิดนึงเนี่ยที่กินแล้วแบบทำให้เรา fresh ขึ้นมาหรือแบบสดชื่นตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเราควรมีติดไว้เหมือนกัน
ครับผมก็นี่เลยครับผม Meiji Probiotic Drink ครับมีอยู่2รสนะครับผมก็ ไปซื้อกันได้นะถ้าเกิดว่าอยาก refresh ตัวเองครับ
ครับมีขายตามร้านสะดวกซื้อหมดเลย
ใช่ครับทุกสาขาเลยครับ